ไม่ใช่ว่าที่สดใสขึ้นเนี่ยเพราะว่าหัวใจเราสดใสด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จะเป็นอย่างนี้นะผมก็สดใสดีอยู่แล้วอย่างนี้เรื่อยๆอยู่
อ่า เออต้องเอาพี่พี่พูดย้อนไปก่อนดีกว่าคือก่อนหน้านี้อ่ะพี่พีชออกมาบอกว่าเออเขาเรียกว่าความรักเออความรักอันนี้ไปอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบว่าเหมือนมาให้กำลังใจเราว่าแบบว่าเฮ้ยอยากให้แบบอยากให้เราสดใสด้วยความรักขึ้นอีกอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สาเหตุที่แบบ
โอ้ยรุ่นนี้ผ่านมาเยอะแล้วสดใสก็ดี
เออ เขาบอกว่าเธอเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่า
ครับ
move on ตัวเองเร็วมาก
หัวใจเป็นใยเหล็ก
เออ
<laughs>
คือเราว่ามีประสบการณ์มาเยอะกับเรื่องความรัก
เออ
ก็เยอะนะใช่ใช่ใช่แต่ผมว่าก็เหมือนทุกคนแหละทุกคนก็มีประสบการณ์แต่ก็เราก็เข้มแข็งขึ้นดี
ค่ะ
ใช่
แต่
ไม่ทำไงเลยฮะอยู่ไปเฉยๆเดี๋ยวมันก็ดีเอง
เออ
ก็ปกติอะผมว่ามันก็เหมือนทุกๆเรื่องอะเวลาเราแบบ เวลาเราผ่านไปได้มันก็โอเค
จริงๆเราเคยพึ่งเรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมพีทแบบอยากรู้ดวงเราไม่เคยฮะ
ไม่เคยเลยใช่
ไม่โอ้ไม่เคยดูเรื่องเรื่องเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างนี้เลยนะแบบ
เหมือนหลายคนเขาจะแบบเอ้ยอยาก
กลัวถ้าดูแล้วไม่ดีแน่นอยเหมือนกันนะ นึกออกปะคือแบบถ้าดูแล้วเขาแบบเฮ้ย คุณจะไม่เจอความรักอีกนานมันก็ไม่โอเคปะ
อ่าแสดงว่าเราก็แอบกลัวกลัว
บางทีเขาอาจจะบอกกันว่าเดี๋ยวจะไปเจอความรักช่วงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้กะเวลาถูกไง
ผมว่ามันก็เรา อย่าไปแบบคือผมว่าพอรู้เรื่องดวงมากบางคนก็จะแบบ ไม่ได้ปล่อยตัวเองเป็นอิสระ
อืม
เราก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยผมว่ายึดติดกับอะไรมากไปมันก็อาจจะไม่ดี
อาจจะยึดติดกับ
ก็กลัวตัวเองว่าดูน่าจะเป็นคนแบบนั้นเลย
อ่า
ก็เลยแบบว่าตัดปัญหาดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้
คือกลัวคำตอบ
แต่ตรงนี้ขออีกภาพหนึ่งนะครับนักแสดงทุกท่านเชิญที่ backdrop นิดนึงเราเชิญฝนกลับบ้านไปแล้วนะครับ
ถ้าอย่างอย่างหลักรักใหม่อย่างเงี้ยถ้าเราจะมีเรามองไว้ว่ายังไงบ้างอะพีท
ไม่มองอะไรเลย
แล้วก็บรรดาซอมบี้ก็จะมาถ่าย
ก็คือมาก็
เออ
รูปพร้อมกันกับ
มา
ใช่
พี่ๆทุกคน
ก็จะดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีอะผมว่ามันแบบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป อันเชิญฝน
เลิกคาดหวังไปแล้วอะผมว่าคาดหวังไปไม่มีประโยชน์คือเวลาคาดหวังเนี่ย
พี่ฝนเวลาสุนทรไปแล้วครับ เชิญหน้า backdrop ครับพี่ป๊อกเชิญ
ถ้า มันได้ตามที่เราคาดหวังเราก็จะแค่รู้สึกเฉยๆนึกออกปะคือเหมือนแบบพอเราไปคาดหวังเยอะเราก็ไป
อืม
รู้สึกว่าอ้าวมันก็ตาม
เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนยกเพดานมันมันสูงเกินไป มันก็มันก็ไม่แฟร์กับทุกคน
ค่อยๆลุ้นดีกว่า
ใช่ ครับ
ตอนนี้มีเข้ามาบ้างหรือยังคะ
ครับ
ตอนนี้มีเข้ามา
มีมีไหม
ไม่บอก
เออเลือกเปิดใจไหมล่ะเอาจริงๆเออ
ไม่บอกให้ไปตื่นเต้นเอง เรื่องนี้บอกไปเดี๋ยวบอกไปมันก็ไม่สนุกดิพี่มีไม่มีเนี่ย
เออก็รอ
แสดงว่ายังเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะว่าคนไหนดี
ไม่บอก เก็บไว้บ้างมีเรื่องส่วนตัวบ้าง
เออ
ครับ
ก็คือให้ลุ้นไปก่อน
ให้ให้สนุกในการหาเอาแล้วกันว่ามีหรือไม่มี
จะได้ตามๆกันใช่ไหมเออ
เชิญครับถ่ายภาพคู่กันนะครับรวมกันด้านนี้เลย
เราเริ่มมองเรื่องอนาคตไว้ไหมเพราะว่าตอนนี้เราก็แบบใกล้เลขสามแล้วเนาะ
พี่ป๊อก
อีกปีเดียวก็เลขสามคือผมมองแค่ว่า
มา
มองแค่ว่า
เรียนเชิญพี่นพครับเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับ
เราอยากทำงานอะไรมากกว่าเราอยากในอายุเท่านี้เท่านี้เราอยากเราอยาก ทำสิ่งไหนมากกว่าผมไม่ได้คาดหวังว่าแบบเออมันไม่จำเป็นว่าชีวิตเรา จะต้องมีความรักถึงจะอยู่ได้นึกออกปะเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ได้แต่งงานก็เยอะแยะหลายๆคนก็อยู่ด้วยตัวเองคนเดียวก็ก็มีเป็นปกติอะผมว่ามันก็
มาให้ชื่นใจแล้วก็ไปแล้ว
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอย่างเราเรามองไว้เอออยากทำอะไรสามแล้วเรามองอะไรในอนาคตของเราไว้บ้างอะชีวิตว่าอยากทำอะไรอยากอะไร
มีมีมีแล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองแหละว่าแบบเออเราอยากทำงานได้ระดับไหนเราอยาก มีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมอะไรเงี้ยก็มี แต่ขอไม่เล่าเหมือนกันเก็บไว้เป็นความลับบ้างเหมือนกัน
เอาไว้ตามตามงานหน้า
ให้เราดู
เอาไว้ค่อยเก็บไว้ถามเรา
เสร็จแล้วด้านในนะครับ
<laughs>
ถามตอนบ่ายได้ปะ
พี่พีท
อุบอิบไว้บ้างครับ
สาวๆหลายคนก็อยากจะรู้ว่าเออสเปคพี่เปลี่ยนไปไหมแบบอยากจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เรียนเชิญผู้กำกับของเราด้วยนะครับพี่คิมครับเรียนเชิญ
ผม ผมเป็นคนไม่เคยแบบว่าจะต้อง
พี่บอยต้องอยู่แล้วครับ
fix ว่าคนนี้หน้าตาเป็นแบบเนี้ยนึกออกป่ะคือแบบว่ามัน
พี่บอยนี่คือตัวพ่อของแผนกนะครับ
ผมว่ามีสเปคไปแล้วมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อะไรอะ
ไม่ได้ตามตรงที่เราที่เราตั้งใจ
ใช่แล้วผมว่าเราไปเราไปจำกัดค่าคนด้วยแบบว่า
ด้วยรูปลักษณ์ภายนอก
คุณค่าพื้นฐานที่เราอยากได้ไม่ได้แต่ละคนมีความแบบว่าดีในแบบของตัวเองแต่ละคนแตกต่างในแบบของตัวเองผมว่าเราเปิดใจเราก็จะเจออะไรที่แปลกใหม่
ก็เน้นความเออเข้าหากันเข้ากันได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถ้าได้สเปคก็จะได้คนเดิมอ่ะเหมือนจะเป็นร่างสองร่างสามก๊อปปี้แปะไปเรื่อยๆแล้วแบบแล้วทำไมเลิกกันตั้งแต่แรก
อ่า เออ
สาวๆดี เอ็ม เข้ามาได้เลยไหมคะตอนนี้
ครับ
สาวๆ ดี เอ็ม เข้ามาได้เลยไหมคะตอนนี้
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เล่นนะ
อ่า
เออ โอเคเนาะโอเคให้ซับเหงื่อก่อนก็ได้รอ
ใช่ ร้อนมาก
เออหน้าผากหน่อย ต้องปิดพัดลม
อ่ามาต่อ ครับอ้าว โอเคครับ เย่
ขมวด
เราจะไม่ถามเรื่องหนังเลยเหรอ ไม่ต้อง
ถามไปแล้วเมื่อกี้
หนักทำเมื่อกี้ไงโอเคอ่ะแล้วก็ยืนยันนิดนึงว่าตอนนี้ก็คือโสดสนิท
ก็เป็นอย่างเงี้ยก็โสดผมก็ happy ดีผมก็มีความสุขทำงานอย่างเงี้ย
อืม happy กับความโสด
happy ดี
เออ แล้วขอลุยงานก่อน
ไม่ได้เชิงว่าจะต้องเซตว่าลุยงานก่อนมีก็มีมีก็มีเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
อ่า
อ่า
รอไปตอนบ่าย
รอกันบ่าย
พอตอนบ่ายตอนบ่ายพอตอนบ่าย
เออ
ตอนบ่ายเดี๋ยวรู้
โอเคโอเคเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย insert ถ่ายรูป
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคครับนะครับ
อ่ะหนู
insert แป๊บนึงลูก
หนูขอ insert นิดนึงเอาเสร็จแล้ว
ภาพหนึ่งนะ
ได้
เรียบร้อย
ครับโดยรวมนะครับ
เลยครับ
แม่ขอทิชชู่หน่อยแม่
แล้วถ้าเราสองเรื่องก็คือถ่ายพร้อมกันเลยเหรอ
ฝั่งนี้นิดนึง
อันไหนครับ
เรื่องอ๋ออันนี้จะ
อันนั้นน่ะเสร็จไปนานแล้วจริงๆมันต้องฉายต้นปีแล้วก็แบบว่า
on
มันเลื่อนใช่ไหม
เออ